กราบสวัสดีน้องจะมาเจอนิวรอกับช่องสล็อตสาวถ้ำ pg แหม มาวันนี้เรามากันด้วยทุนหนึ่งร้อยทัวทุกคนหนึ่งร้อยทวนเลยวันนี้ มาทุนหนึ่งร้อยข้อเสี่ยงตายด้วย bet สองบาทกันไปเลยแล้วกันวันนี้ สาวทำ bet สองบาทไว้ยังไง วายมารอบนี้สวย หนึ่งจุดสองศูนย์ มาต่อที่สีเขียวรอบนี้ สามจุดหกศูนย์ สิบมา หนึ่งจุดหกศูนย์ ยังไงต่อ รอบนี้ว่ายมาที่ เจ ศูนย์จุดสองศูนย์ จ้ะ มาต่อที่สีเขียวรอบนี้สวย จังใดต่อ สิบมากับ เค สี่บาท เคมาต่อสวย สามจุดสองศูนย์ เจ็ดจุดสองศูนย์ รอบนี้สวยเลยทุกคน แต่ว่าเขาน้อยเกินไปไหมทำแค่นี้ โอ้โหวันนี้สาวทำเกลือเกิน เกลือสุดๆยังไง จังได้เกลือสุดๆเลยวันนี้ทุกคน เอายังไงกับสาวทำ มาไหม เหลือเจ็ดสิบบาทแล้วนะเหลือหกสิบแล้วตอนนี้ จังได้เนาะ ฟรีเกมฟรีใจมาหรือเปล่าทุกคนรอบนี้ว่ายังไงโอ้โหไม่มา มันหลอกให้ดีใจแต่สุดท้ายก็ไม่มา วายลงรอบนี้สวย ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เคมาสวยจ้า หนึ่งจุดสองศูนย์ มา ไปเบสสามเลยทุกคนรอบนี้ยังไง วายลงสวยเลย แปดจุดหนึ่งศูนย์ วายมาต่อ สิบหกจุดสองศูนย์ รอบนี้วายลงที่สีม่วง สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ รอบนี้เพิ่งจะปัง หกสิบจุดสามศูนย์ มาครั้งแรกเบสสามบาทเลย เบสสองบาทหมุนสามสิบรอบสามสิบหมุนไม่ได้อะไรเลยจ้ะ รอบนี้มาสวยมารอบนี้เต็มนะ วายลงสวยสิบแปดมารอบนี้ยังไง สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ เจมมา จังไดต่อ scatter ตัวสุดท้ายไหมมา สิบมาต่อรอบนี้ มาสีเขียวมาทุกคน คอขยับไปเบ็ดหาเลย จบจบวันนี้ ไม่เขาก็ไม่เขาจริงๆ เคมา เจมารอบนี้สวย จางได้คิวมาสวยจ้ะ เคมาสวยรอบนี้หกบาทวายลงเก้าบาทยังไงต่อ เจมาสวยรอบนี้ เอมา เคมาสวยรอบนี้ เจมายังไงทุกคน เจมาสวย ศูนย์จุดห้าศูนย์ หมดไปแล้ววันนี้ โอ้โหทุกคน สาวถ้ำหมดเลย โอเคทุกคนวันนี้ สาวถ้ำน่าจะเกลือเกิน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยแล้วกัน บายบุย